อืมต้อง
ทีนี้อย่างที่บอกว่าวันที่หนึ่งเนี่ยมันน่าสนใจหลายอย่างนะใช่ไหม
ค่ะ ใช่หลายอย่างมีดีเดย์หลายเรื่องเลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาไล่เรียงกัน
อา ครับ
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยวันนี้เป็นวัน
อืม
April Fool's Day
คือ
วันโกหกโลก
อา
คุณโกหกใครมั่งหรือยัง หรือว่าโกหกเป็นประจำอยู่แล้ว
เฮ้ยปกติเราไม่ค่อยโกหกนะรักษาศีลห้าคือ
<laughs> วันนี้คุณหล่อมากเลยนะ
อันนี้พูดจริงหรือว่าพูดโกหก
<laughs> ให้คนดูตัดสินใจละกัน
<laughs> ครับเห็นก็บอกว่ามันจะมีชื่อเป็นภาษาไทยด้วยที่บอกว่าเอ่อเดือนเมษาหน้าโง่ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ใช
คือวัน
่
April Fool Day
อืม
ก็มีประวัติมีความเป็นมามายาวนานนี่ตั้งแต่สมัยโบราณเลยแล้วก็ต่อเนื่องมา
ค่ะ อา ใช่ๆ
จริงๆเป็นวัฒนธรรมของฝรั่งเขาหรือเปล่า
ใช่ค่ะ ก็เหมือนคล้ายๆ
เออ
พวกฮาโลวีนคริสต์มาสหรืออะไรแบบเนี้ย
ครับ
จริงๆชาวเอเชียหรือว่าคนไทยก็
ครับ อืม
เอามาเอามาเล่นกันต่อได้นะคะก็ขำๆ
อืม
แต่ว่าช่วงหลังเนี่ยนะคุณเกมคุณผู้ชมคะเหมือนกับว่าเขาเรียกว่ามันมีประเด็นดราม่าเพราะว่าไปโกหกในเรื่องที่มันไม่ควรไงทำให้คนตื่นตระหนกอ่าตกใจสร้างความเสียหาย
ขำไหมเออ ครับ อืมๆ ครับ
แล้วยิ่งสถานการณ์โควิด สิบเก้า แบบนี้เนี่ยถ้าคุณไปสร้างข่าวลือปลอมๆ
อืม
อย่างเช่นเฮ้ยมีคลัสเตอร์แห่งใหม่เกิดขึ้นที่แยกบางนาตึกเนชั่น
อา อา
อุ้ย อันนี้พวกเราเสียหาย
อา
<laughs> อันนี้ไม่ดีนะคะแล้วก็เรื่องนี้กลายเป็นว่าทางตำรวจเนี่ยนะคะเขาก็ออกมาปรามแล้วแหละนะคะ
<chuckles> ครับครับ
ทางบกปอทนะคะ ก็บอกว่าถ้าคุณเนี่ยออกมาเผยแพร่ข่าวที่มันผิดๆแบบนี้มันมีมันมีโทษตามมานะหลายเรื่องเลย
อืม ครับอืม
แล้วก็ต้องบอกว่านะตอนนี้เนี่ยนะคะ ถ้าหากว่าคุณจะโกหกอะไรต้องคิดให้ดีก่อนนะคะ
ครับ
จริงๆคุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เนาะ
เออ พูดคุยกันเข้ามาได้แลกเปลี่ยนกันเข้ามาได้ถ้าเกิดว่าพิมพ์เข้ามาเราก็จะตอบนะนี่มีพี่เจตมาถามเหมือนกันนะถามเกมกับปรินซ์ศูนย์ห้ามาจากไหนนะแกะที่มาไม่ออกเลยนี่ผมก็ไม่เข้าใจว่าศูนย์ห้านี่คืออะไรเหมือนกันนะพี่เจต
ค่ะ ค่ะ ว่ายังไง เลขที่ออกเหรอ
คืออ๋อเลขเลขหวยน่ะเหรอ
เออวันนี้วันนี้หวยออกค่ะคุณผู้ชมหลายคนกำลังลุ้นอยู่เนี่ย
อ๋อ <chuckles> โอ้โฮเรา <chuckles> ผมไม่เล่นไงผมก็เลยคิดไม่ทันเออๆๆ
อ่า นี่ตอนนี้ตอนนี้เขากำลังประกาศเลขอยู่เนาะนะคะ เลขท้ายสองตัวสามตัวยังไง
เออ
รวมถึงรางวัลที่หนึ่งเป็นความหวังของคนไทยนะคะ
ครับ
เดี๋ยวต้องรอติดตามอ่ะทีนี้กลับมาดูเรื่องของ
ๆอื มๆๆๆ
April Fool Day ก่อนนะคะ
อาครับ
จากที่บอกไปว่าสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาเนี่ย หลายๆคนเขาก็เริ่มมีความระมัดระวังในเรื่องของการจะออกมาโกหก
อืม
หรือว่าโพสต์อะไรในโลกโซเชียลมีเดียนะคะอ่ะอย่างล่าสุดเนี่ยถ้าเราได้ติดตามอย่าง
ครับ อืมๆ
Google นะจริงๆ
ครับ
Google เนี่ยเขาดำเนินนโยบายแบบนี้มาตั้งแต่ปีที่แล้วก็คือว่างดที่จะโพสต์หรือว่าเล่นกิจกรรมเกี่ยวกับ
อืม ครับ
April Fool Day นะคะและปีหนึ่งปีนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปีค่ะที่เขารณรงค์นะคะเขาก็มีข้อความโพสต์ขึ้นเหมือนกันนะคะ
อืมๆ ครับ ครับ
เกี่ยวกับนโยบายของเขาค่ะของ
อืม
Google เนี่ยว่าจะยังไง
อืมก็คือเขารณรงค์ว่าอย่าโกหกอย่ามาสร้างข่าวลวงนะ
เออ ใช่ เพราะว่าสถานการณ์โควิดที่เกิดขึ้นนะคะมันก็จะยิ่งทำให้เกิดความตื่นตระหนกมากไปใหญ่แล้วก็เป็นการซ้ำเติมคนทั่วโลกด้วยก็เลยปีนี้เนี่ย
เออ เออครับครับ ครับ อืม อืม
Google เขาก็เลยงดกิจกรรมหรือว่าอะไรเกี่ยวกับ April Fool Day
ครับอย่างเมืองไทยก็เหมือนกันก็มีการขอความร่วมมือมีการรณรงค์ว่าอย่าโกหกอย่าสร้างข่าวปลอมนะครับแล้วก็มีการเตือนกันเอาไว้ด้วยว่าปลอมเนี่ยมันมีโทษตามกฎหมายนะตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะฮะมีมีความผิดอยู่นี่แหละผมก็มีกฎหมายอยู่ในมือแต่สรุปให้ฟังง่ายๆก็แล้วกันครับว่ามันมีโทษ
ค่ะ ค่ะ อืม ใช่ คอมพิวเตอ ร์ค่ะ หลายข้อเลย
ปรับนะ มีโทษจำคุกด้วย
ค่ะ
หรือว่าอาจจะเป็นโทษทั้งจำทั้งปรับ เพราะฉะนั้นการที่เราจะแชร์ข่าวปลอม
ค่ะ
หรือว่าบางครั้งอาจจะเล่นตลกกับเพื่อน
ค่ะ
สายตาของกฎหมายบางทีเขาไม่ตลกด้วยนะฮะ
ถูกต้องโดยเฉพาะโซเชียลมีเดียนะคะก็เป็นสื่อที่ใกล้มือเราที่สุดนะคะ
ครับ เออ
บางทีอยากจะอำเพื่อนเล่น
อืม
โอ๊ย จะแต่งงานแล้วนะ หรือว่าเพิ่งเลิกกับแฟนหรืออะไรเงี้ย
อา
อันนี้คือไม่เท่าไหร่
อันนั้นไม่เป็นไรไงเออ
แต่ถ้าไปสร้างความเสียหายทำให้คนอื่นได้รับความเดือดร้อนสร้างความปั่นป่วน
อา
เกี่ยวกับความมั่นคงของประเทศ
ครับ
หรือก่อให้เกิดความตื่นตระหนกกับคนทั่วไป
อืมๆ
อันเนี้ยพรบคอมมีโทษอยู่นะคะ
ครับ
ว่าคุกไม่เกิน
อืม
ห้า ปี ปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะคะ
ครับ ก็เช่นบอกว่าเกิดไฟไหม้อย่างเงี้ย
อ่า ใช่ๆ
คนก็ตกใจ หรืออย่างที่เมื่อกี้คุณปรินซ์บอกเอาไว้ว่ามีคนติดโควิดพบคลัสเตอร์ใหม่เหล่านี้
อืม เออ
อันนี้ห้ามแชร์นะ เพราะว่าผิดกฎหมายผิดตามพระราชบัญญัติฉบับนี้ด้วยนะฮะ
ค่ะ ค่ะทีนี้พาไปดูไวๆนะคะ
ครับ
เกี่ยวกับมุกตลกทั่วโลกนะคะ
อืม
ว่าในปีนี้เนี่ย April Fool Day หลายพื้นที่นะคะ หลายๆบริษัทโดยเฉพาะแบรนด์ต่างๆเนี่ยเขาก็มาทำการตลาดแล้วก็เล่นมุกตลกๆผ่านโซเชียลมีเดียอ่ะ
อาๆครับ
เดี๋ยวพาไปดูอ่ะ ดูในบ้านเราก่อนไหม
อา
อ่ะจสร้อยนะคะ
ครับ
วันนี้ก็มีทวีตนะคะออกมานะคะ โห ก็สร้างความฮือฮาเหมือนกันก็บอกว่ารถจะไม่ติดแล้วนะสำหรับกรุงเทพมหานครนะคะ
อา <chuckles>
มีการขึ้นในทวีตนะ แล้วก็มีคนรีทวีตกันเยอะมาก
ครับ ครับครับก็รถจะไม่ติดต่อเมื่อไม่มีน้ำมันผมว่า
นะคะ
สำหรับกรุงเทพนะ <laughs>
<chuckles> จริงๆนะคะเป็นปัญหาที่แก้ไม่ตกเลยนะคะ
เออ ครับๆอานี่
นี่นะคะ จสร้อยเขาก็บอกมาแบบนี้นะคะอ่ะ
ๆ อ่า นี่มีอีกอันหนึ่งนะ อันนี้
อันนี้คือรถไฟซิดนีย์
ครับ
รถไฟซิดนีย์ของออสเตรเลียค่ะมีการออกมาเผยแพร่ข้อความบอกว่าผู้สัญจรไปมาในซิดนีย์นะ
อา
นั่งรถไฟฟ้า ระวังให้ว่าจะเจอม้า เพราะว่าเหมือนมีม้าเนี่ยมันถูกปล่อยออกมานะคะ
อืมๆ ครับ ครับแต่ไม่ใช่ภาพนี้นะ
อ่ามีภาพ
มันเป็นอีกภาพหนึ่งเมื่อกี้อาภาพนี้ภาพนี้
มีภาพรถไฟซิดนีย์ แล้วคือตลกมาก
นี่ไง
เพราะว่าเขาเอาภาพม้ามาตัดต่อ
อ๋อ มิน่าม้ามันดูปลอมมากเลย <laughs>
โล <laughs> เหมือนด่าคนเลยเนาะดูปลอมนะคะ อ่ะ อันนี้เป็นม้าที่ตัดต่อนะคะ แต่เขาบอกว่ามีม้ามาหลุดมาในเครือข่ายรถไฟของเขานะคะ
เออครับๆอา ครับ
ต่อไปค่ะก็คือ Subway
อืม
Subway ก็คือเป็นแซนด์วิชยักษ์นะคะ เขาบอกว่ามีคุกกี้
อ้อ โอ้ผมชอบทานมากเลย
เป็นคุกกี้ผักชี
โอ้โฮ อันนี้
คุณคุณกล้ากินไหม
อันนี้ผมอาจจะลองนะ
<chuckles>
แต่เชื่อว่าเด็ก ๆ กับหลาย ๆ คนเนี่ยคงไม่อะ <chuckles> ผักชีเออ
เออ ใช่ไหม นะคะอ่ะ ก็เป็นเรื่องโกหกนะคะส่วนเบอร์เกอร์คิงในสหรัฐก็บอกว่าเนี่ยเขาจะใส่ทุกอย่างลงไปเมนูขนมปังรวมถึง
ครับ อืม
เอ่อเป็นเบอร์เกอร์มิลค์เชคก็มีอะไรแปลกๆ
มันดูไม่ค่อยน่าทานเท่าไรเลยนะ แต่ก็อย่างว่ามันเป็นเรื่องแบบขำ
นะ เรื่องโกหก
ๆอะนะ เป็นเรื่องโกหกเออ
อ่า มีอีกนะคะ ค่ายรถอย่าง Volkswagen นะคะ
ครับ
สื่อหลายแห่งก็หลงกลไปแล้วนะคะ เพราะเขาประกาศว่าเขากำลังจะเปลี่ยนชื่อแบรนด์นะคะเป็น
อา
Volkswagen
อา อ๋อคือเขาก็
คือ คือเปลี่ยน เปลี่ยนชื่อแบรนด์ไปเลยนะคะ
เอ อ ๆ ๆ
รวมถึง IKEA ก็
นี่ไง ๆ เป็น Volks Volkswagen อ๋อ
Volkswagen นะคะ
ครับๆ
แล้วก็มีอีกค่ะ IKEA IKEA เปิดตัวชุดสุนัขนะคะ เป็นแบบใครที่มีน้องหมาน้องแมวอยากจะซื้อชุดเครื่อง
ครับ
เครื่องแต่งกายเขาก็ออกแบรนด์มาเหมือนกันอะไรแบบนี้
อืมๆ
คุณเกมปีที่แล้วคุณก็เคยโดนหลอก
โอ้โฮ นี่ไงเล่าให้ฟังเนี่ย
เล่าให้ฟังหน่อยสิ
คุณผู้ชม ผมเล่าให้คุณปรินซ์ฟังนะว่า แหม เราก็ คือหลงกลเหมือนกัน คือเมื่อปีที่แล้วเนี่ยนาฬิกายี่ห้อหนึ่งบอกชื่อยี่ห้อได้ไหมอะบอกได้นะ
ค่ะ อ๋อบอกได้บอกเถอะ
ไซโก้เขาก็ลงบอกว่ามีนาฬิการุ่นใหม่
อ่าอ่า ค่ะ
เป็นรุ่นนินจา เป็นรูปดาวกระจายเลย
อ๋อ
เอาลงบนโลกออนไลน์ ผมก็คิดว่ามันมีจริงไง
ค่ะ นาฬิกาใช่ไหม
นาฬิกาเออก็เลย
ไหนทีมงานขึ้นให้ดูหน่อยหน้าตาเป็นยังไง
เออ เนี่ยผมมีรูปมาด้วยนะใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวให้ทีมงานขึ้นรูปให้ดูนะ
ค่ะ คือคือคุณก็หลงเชื่อแล้วยังไงต่อ
หลงเชื่อหลงเชื่อก็ไปที่ร้านเลย แล้วก็ไปบอกพนักงานว่าเฮ้ยวันนี้ผมมาขอดูนาฬิการุ่นใหม่ฮะ
อ่า อ๋อค่ะ
อ่าว่ามีไหมเขาบอกเฮ้ยพี่ไอ้รูปที่มันขึ้นโชว์เนี่ยมันเป็นมันเป็นวันโกหกมันไม่
อ๋อ
โอ้โห
แสดงว่าคุณก็โดนหลอกเหมือนกันปีนี้ปีนี้ก็เลยกลายเป็นว่า
โดนหลอกครับโดนหลอกเหมือนกัน ปีนี้เราเอ่อ
ไม่มีไม่ตกเป็นเหยื่อใครอีกต่อไปแล้วใช่ปะคะ
เราไม่เชื่อแล้ว ทีนี้
<chuckles>
ฝากไว้นิดนึงสำหรับเรื่องของข่าวปลอมข่าวลวงเนี่ยต้องระวังกันจริงๆนะครับ อย่าไปโพสต์ไปเรื่อยนะ
ค่ะ
เพราะว่ามีความผิดอย่าลืมว่าไอ้พวกข่าวปลอมต่างๆเนี่ยมันสามารถที่จะแพร่กระจายไปเร็วกว่าข่าวจริงๆเนี่ย
อืม อืม ถูกต้อง
หกเท่าเลยนะ ก็ต้องระวังกันเอาไว้ด้วยนะฮะอ่า
ค่ะ ใช่ค่ะ